ได้แล้วนะ
ได้เลยครับ
โอเคเนาะ อ่าโอเคค่ะสิบโมงค่ะทักทายทักทาย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวไหม
สวัสดีครับผมป๋อนะครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สวันครับผม
สวัสดีครับก้องครับ
สวัสดีครับโทมัสครับ
อ่าวันนี้มาร่วมงานกับมิเล่เป็นยังไงบ้างคะกับ
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับมิเล่อันนี้เป็นครั้งแรกของ
ของผมน้องก้องแล้วก็น้องป๋อ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกับมิเล่นะครับก็ธีมวันนี้ก็เป็นสีชมพูก็รู้สึกว่าแบบ สดใส แล้วก็มาพร้อมกับคอนเซปต์ rose ด้วยก็เป็นดอกกุหลาบก็แบบทำให้รู้สึกว่าแบบเออโลกนี้มันสดใสจังเลยนะ
จริงครับ อ๋อแต่ของผมก็อันนี้ก็เคยร่วมงานกับมิลเล่มาแล้วครับผมปีที่แล้วก็เป็นทีมงานสีชมพูปีนี้ก็สีชมพูสดใสเหมือนเดิมนะครับแล้วก็งานก็จัดสนุกเหมือนเดิมเลยครับผมชอบมากครับสนุก
เสริมเสริม
ครับ อ๋อก็ เป็นครั้งแรกเนาะที่ผมได้ได้มาร่วมงานก็ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับบิลเล่ครับ
และวันนี้นะคะสองคนมีแบบว่าเอาเพลงมาโชว์ด้วยอ่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เอาจริงผมตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นการขึ้นเวทีคนแรก
คนแรก
เอ้ยไม่ใช่คนแรก
คนคนแรกของของในพวกเราในแก๊ง
ของ ดูมันดี
อ่าใช่
ใช่
แล้วแล้วก็เป็นแบบการขึ้นเวทีคนเดียวครั้งแรกด้วย
ว้าว แต่ดีครับ
จริง
เก่งมากเก่ง
ทำไมทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องวันนี้เราร้องเพลงอะไรนะคะ
เพลงรักแท้ครับ ก็รู้สึกว่า เป็นเพลงที่รู้จักกันรู้จักมานานประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็รู้สึกว่าชอบความหมายของเพลงนี้ด้วย
อ๋อผมนะครับผมก็ ก็ก็ตื่นตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยครับแต่วันวันนี้แบบคนคนเยอะเป็นพิเศษก็เลยแบบตื่นเต้นเป็นพิเศษด้วยครับ อ๋ออ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้คำถามว่าอะไรแล้วครับ
วันนี้มีเพลงมาด้วยเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนโชว์แล้ววันนี้เราโชว์คนเดียวด้วยไง
อ๋อตอนตอน อ๋อตอนโชว์เหรอครับก็ก็ตื่นเต้นแบบเหงื่อเหงื่อแตกเต็มเลยครับก็แต่ว่าก็ก็ทำทำเต็มที่ครับผม อ่าครับผมก็ขอบคุณครับ
อ่ะแต่แฟนๆก็คือกรี๊ดกร๊าดกันเสียงดังให้กำลังใจมาก
อ๋อโอ้ขอบคุณมากมากเลยครับผม
อ่ะแต่สองคนนะโทมัสก้องนะคะเรามาเป็นคู่
โอ้ครับจริงๆแล้วแบบ ตื่นเต้นมากๆเลยครับที่ได้ร้องเพลงนี้อีกแล้วครับแล้วก็เอาจริงคิดถึงนะเพลงนี้เพราะว่าแบบเราไม่ได้ออกงานหรือแบบออกมาร้องแบบเพลงนี้บ่อยๆครับผมก็
อีกแล้ว ครับผม
รู้สึกว่ากลับมาแบบแวะกลับมาเนาะก็สนุกดีครับตื่นเต้นมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่แบบเป็นกำลังใจให้พวกผมถ้าเกิดก่อนที่เราจะขึ้นใช่ไหม
อือฮึ
คือตื่นเต้นมากๆเอาจริงขาสั่นเลย
จริงมัน มันตื่นเต้นทุกรอบที่ร้อง <laughs> ที่ที่โชว์
จริงครับแต่ว่าแต่ว่ามีพี่ๆบอกว่าสู้ๆนะครับผมก็จะสู้ครับแล้วก็บอกเอาจริงออกมาได้ดีมากๆเลย
ลงจากเวทีมาพี่โทบอกว่าขาสั่นขาสั่นขาสั่น
แบบคือลงจากเวทีมาคือแบบไม่ไหวแล้วแบบขาสั่นมาก
เออทำไมอะทำไมถึงขาสั่นขนาดนี้ว่านี่คนสองคนที่เขาขึ้นกันเดี่ยวๆนะเรามาเป็น
จริง
ครับเราเราตื่นเต้น
ตื่นเต้น
อ่ะที่ให้กำลังใจเรา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่น่าใช่
<laughs>
<laughs>
อ่ะพูดถึงผลิตภัณฑ์นิดนึงนะคะอ่ะเป็นไงบ้างแต่ละคนได้แบบว่าลองใช้แล้วชอบไหมยังไงบ้างผลิตภัณฑ์วันนี้
อ่า ของก้องชอบเป็นตัวครีมที่เป็น whitening อะครับ
อ๋อเป็นเจลครีมใช่ไหม
ใช่ มันรู้สึกว่าแบบมันทำให้แบบผิวกระจ่างใสแล้วก็แบบภายในสองอาทิตย์เลยนะเขาบอกมาแล้วก็มีนั่นด้วย
ที่มันเป็นน้ำตบใช่ป่ะ
น้ำตบ
เออใช่
อ๋อเป็น
ด้วย
ก็
balancing
อ่าใช่ก็เอาไว้ทาก่อนลงพวกแบบครีมหรือว่า
balancer
รี
บำรุงอะไรต่าง
แบบหลังล้างหน้าเสร็จเนาะ
อ่าใช่ครับ
ๆใช่ใช่
แล้วถ้าล้างหน้าต้องใช้โฟมล้างหน้าอะไรอ่ะ
ฮะ
ใช่ครับต้องใช้แบบโฟมล้างหน้าของเขาเลยครับผมเป็นเจลโฟม
ใช่ ก็เนี่ยนู่นโทมัสตอบให้เนิ่นเออ
อ๋อใช่ครับผมก็เป็นไลน์นี้นะครับก็เป็นไลน์คอลเลคชันใหม่ของมิเล่ครับชื่อว่า
ครับผม
Mille Whitening Rose Peptide Night Complex ครับผมมีอยู่สามไลน์หลักๆก็คือมี
yeah
ก็คือเป็นโฟม
มีโฟมล้างหน้าอ่า
อ่า
มีเป็นแบบว่า
น้ำตบ
น้ำตบ
อ่า
น้ำตบแล้วก็มีเป็น
แล้วก็
สุดท้าย
แบบเจลครีม
เจลครีม
อ่าเจลครีมครับผม
yes
โอ้ยแล้วเขาบอกที่สำคัญเจลครีมเนี่ยมีเป็นแบบซองด้วย
ใช
พก่พาได้สะดวก
อ่า
อ่า
ขายเก่ง
ครับผม
อ่ะไหนๆมาออกงาน
<laughs>
beauty แล้วนะขอแบบว่าเคล็ดลับการแบบว่าดูแลให้แบบว่าหน้าสดใสใสกันขนาดนี้ของแต่ละคนหน่อยละกันอ่ะ
มาเริ่มที่พี่ป๋อก่อนเลย
ก็ เอาจริงทางมิลเล่ก็ออกมาสามอย่างเนอะก็ค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมเพราะว่ามันมีตั้งแต่ ล้างหน้าหลังล้างหน้าแล้วก็บำรุงเลยเลย
เลย
ก็เป็นแบบทีละ
เลยนี่
step เนาะก็แบบมีสาม step
ใช่ใช่
อ่า yes
ก็ค่อนข้างครอบคลุมครับก็ตามนี้เลยครับ
อ๋อ
ครับพี่เบิร์ด
ครับผม
เคล็ดลับเคล็ดลับความ สดใสความแบบว่า
อ่าจริงๆผมก็ทาทาเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วครับผมถ้า
วันละสามรอบ
ใช่ก็ล้างหน้าแล้วก็ทาน้ำตบใช่ไหมครับแล้วก็มอยเจอไรเซอร์ด้วยมอยเจอไรเซอร์นี่คือขาดไม่ได้เลยครับ
อืม
หน้าแบบชุ่มชื้นแต่งหน้าติดดีด้วย
อ่า
ครับผมก็เหมือนที่พี่ๆทั้งสองคนบอกเลยครับก็คือแบบ มันก็ออกมาให้ครบไปแล้วสามอย่างก็คือแบบใช้สาม step เลยก็คือ สามเอ้ยเขาบอกเคล็ดลับ
อ่า step แรกคืออะไรมา
step แรกก็คือต้องล้างหน้าก่อน
อ่า step สอง
อืม
step สองก็คือแบบกินข้าวอ่ะล้อเล่น
ฮะ เดี๋ยว
step สองก็คือต้องทาน้ำตบไง
อ่าแล้ว step สุดท้าย
สุดท้าย
<laughs> สุดท้ายสุดท้าย
step สุดท้ายเราก็ต้องบำรุง
อ่า
เป็นเจลครีม
yes
เขาบอกว่าเป็น อะไรนะเคล็ดลับมีเคล็ดลับบอกไม่ได้นะ
ฮะเอองั้นงั้นเราอุบไว้ก่อนไหมเราอุบไว้แบบอ่าใช่เราแบบบอกได้แค่นี้อ่าต้องต้องไปลองด้วยตัวเอง
คือ ตัดอันนี้เขาตัดออก เท่านี้หมดแล้ว จริงถ้าไปลองตัว
อ่า
จริงใช่ครับ
ต้องไปลองด้วยตัวเองครับผมครับสำหรับผมนะครับก็
ไป อ่าไปกันต่อ
เอ่อธรรมดาแล้วครับผมก็จะออกกำลังกายทำให้เลือดสูบฉีดครับแล้วก็แบบพอออกกำลังกายเสร็จอย่างนี้ก็ต้องอาบน้ำครับก็จะใช้แบบ
อ่า ถ้าเหนื่อยมากๆนี่อาบไหมครับ
เสียมากหรอกครับเดี๋ยวค่อยอาบก็ได้ครับตอน
อ้าว
เราเล่นเอาเราเล่นแต่ว่าต้องอาบน้ำแล้วก็ต้องล้างหน้าด้วยครับแล้วที่สำคัญคือทามอยเจอไรเซอร์หรือไม่ก็เป็นเจลครีมครับ
อ่า อ่าจริงอันนี้สำคัญเลยแหละ
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าหน้าแห้งขึ้นมานะครับสิวผมอาจจะขึ้น
จริงเป็นผดใช่ไหม
ใช่เป็นผดแบบเป็นผดเป็นสิวเป็นทุกอย่างเลยครับผมรู้สึกว่าแบบเอ่อ line up นี้นะครับก็สามารถตอบโจทย์
เป็นไรครับ
เย้
ได้เลยครับครับผม ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาลองนะครับเพราะว่ามันของดีจริง
จริงของดีต้องตามนะครับทุกคน
จริงครับ
ครับไปซื้อกันได้นะครับ
ครับผม
อ่ะอ่ะ ผลงานของพวกเราหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนนะ
อ่าอ่ะพี่เฟิร์สก่อนเลย
เอ้าอ๋อ ได้เลยครับผมอ๋อผลงานผมก็เร็วๆนี้ก็จะมีแบบเป็นมินิซีรีส์ครับผมเป็น เล่นกับพี่เติ้ลครับผมชื่อเรื่องว่า Secret Love ครับผมแล้วก็ยังมีซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดครับผมมีพี่เก่งกับน้ำปิงแล้วก็มีพี่เติ้ลแล้วก็มีแบบพี่ๆนักแสดงคนอื่นอีกมากมายเลยครับผมก็
อ่า แล้วมีพี่เฟิร์สไหม
ก็ต้องมีสิครับ
อ่
อ๋อ
ก็หล่อ
ก็เมื่อ
า
ขนาดนี้ก็ต้องมี
กี้ไม่ได้พูดไงบอกว่ามีพี่เติ้ล
อุ้ยซี Secret Love on วันไหนอะ
อา Secret Love on ประมาณ น่าจะเดือน
พูดได้หรือยังพูดได้หรือยังเดี๋ยวหลุดอีก
เฮ้ยพูดพูดได้แล้วประกาศแล้วประกาศแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อไม่ไม่อ๋ออ๋อ
ประกาศอ๋อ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 
อ๋อไม่ไม่ไม่ประกาศ trailer อ๋ออัน
อ๋อ
อ่า
นั้น trailer เฉยอ๋ออ๋อ
อ่า trailer trailer
อ๋อ
on on trailer วันวันที่หกสิงหานี้ครับผมก็ฝากฝากฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
อ่า
ครับ Secret Love
แล้วก็แบบฝากผลงานแบบพี่ๆคนอื่นในดูมันดิด้วยครับผมแบบพวกแบบ
จริงครับ
มีซีรีส์ต่างๆมากมายแล้วก็มีแบบผลงานเพลง cover อะไรด้วยครับผมก็ฝากไปติดตามกันได้ครับ
ครับผมแล้วก็พวกเราก็ขอฝาก ซีรีส์เรื่องกี่
กี่
กี่หมื่น
หมื่นฟ้าด้วย
หมื่นฟ้าครับผม
ฟ้า
นะครับผมก็มีพวกเราทั้งสามคนมีพี่โทมัสก้องพี่ป๋อ
แล้วก็มี
พี่อู๋พี่เซฟ
เซฟ แพท
แพทแพทแต่บอกพี่แพทแล้ว
เออ
แล้วก็มีพี่อินด้วยครับก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับก็ถ่ายคิวแรกไปแล้วเนอะ
อินเลย ใช่ครับ
สนุกไหม
แล้วก็ สนุกแต่ว่าค่อนข้างใช้พลังเยอะ
จริงครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็
คอนเสิร์ตพี่นุนิว่
ใช
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สิบสิบเอ็ดสิงหานี้ใช่ครับผมฝากด้วยครับ
สิบสิบเอ็ด
เจอไหมพวกเราเจอพวกเราได้ไหมแฟนๆไปเจอพวกเราได้
อ๋อ
อ๋อเจอพวกเราใช่ครับอ่ะ
ถ้าไม่มีอ่ะถ้าไม่ติด ภารกิจอะไรพวกเราก็จะไป
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับไปไป
ผมอยากไปมากๆเลยครับเพราะว่าแบบชอบชื่นชอบมาอยู่แล้วครับแล้วก็
จริง คือแบบลางานเลย
ใช่ลางานเพื่อมานี่เลย
นะ มาคอนเสิร์ต
มาคอนเสิร์ตใช่ครับอืมครับผม
ใช่
เขามีธีมแต่งตัวด้วยนะคุณเตรียมแต่งตัวยังไงไป
ก็
อ๋อ
หรือเปล่าคอนเสิร์ต
เตรียมไว้แล้วครับผม
จริงป่ะ
เตรียมตั้งแต่บ้านเลยเหรอ
ฮะ อ้าวไม่ไม่พี่พี่พี่เขาเตรียมให้ไงพี่ไตลิกไง
อ่
อ๋
เตรียมไว้แล้ว
า
อ
นะ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่รู้
มีด้วยเหรอ มีเหรอเนี่ย
เอาก็มีก็มีตลอด
อ่ะวันนี้เนาะแฟนๆก็คือมากันแบบว่าแบบแน่นมากเลยเงี้ยแบบขอบคุณ
อ๋ออ๋อ
อ๋อเดี๋ยวขอฝากโปรเจกต์เรื่อง
ขอบคุณ
Zomvivor ด้วยครับที่พี่ๆจากดูมันดีครับแล้วก็ขอฝากเรื่องรักใต้บรรทัดด้วยครับของติวเตอร์ยิมครับก็
อ่าสไวเวอร์ อ่า
ครับแล้วก็
อี พีหนึ่ง
อ๋อ อี พี หนึ่งก็มาแล้ว
ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
แล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยนะครับ
ครับผม
ครบไหม
ครบไหมครบไหมมีอะไรอีกไหม
ครับแล้วก็ฝากผลงานของพี่ๆทุกคนในดูมันดีด้วยนะครับไม่รู้
มีเพลงซิงเกิลที่สี่ของคุณดิว
อ่
อ่
อ่าซิงเกิลสี่ของนิว
า
า
ชื่อเพลงว่าอะไรฤดูอะไร
ฤดูร้อน
ฤดูของเธอครับ
อ่า
อา
ครับผม่
นี่ผมแบบแอบฟังมาแล้วแบบเพราะมาก
พอไหมพอไหม
หรอ
เอ้ย
ผมร้องได้แล้วด้วยแต่ว่าผมแบบ
คุณไปฟังมาตอนไหนอ่ะ คุณมาฟังมาตอนมาตอนไหน
เก็บฮะ เอาก็นิ้วนิ้วเปิดให้ฟังไง
คุณไปฟังมาตอนไหน
อ่า
แบบโอ้คือแบบเพราะจริงครับแบบฝากติดตามกันเลยแบบโหเพลงนี้คือแบบ
อยากฟังด้วยอ่ะ
ครบยัง
อะ
เรา
ครบไหม
ครบยัง
ฝากครบไหม
ครบไหมคะบอกครบไหม
อ๋อ
ผมน่าน่าจะครบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
cover cover cover
เออ cover ของคุณ
ฮะ
cover คนอ่ะ
อ๋อของคุณน่ะเพิ่ง
อ๋อ
day two อ่ะ day two
เดวันอ๋อ
อ๋อ
เอาฝากฝาก cover แบบเพลง Day One ด้วยครับผมผมร้องกับพี่เติ้ลนะครับผมก็ฝากด้วยครับ ในในใน YouTube ช่องช่อง
มันดี
ดูมัน
มันดี Channel ไม่ใช่เหรอดูมันดีเหรอ
ดูมันดีทีวีครับ ปะน่า
ขอ
น่าจะ
ขอสักแบบเจ็ดคำได้ไหมเจ็ดคำ
นะเจ็ดคำ
เฮ้ยพี่โฮ
โอ้
กลับบ้านไปเลยลูก ค่ะ
เอาผมผมผมต้องลองไหมเจ็ดคำ
แต่ไม่ติดลิขสิทธิ์
ไม่เป็นไรแล้วครับ
เอาไม่เดี๋ยวกลัวตีนะผิด
อ่าถ้าอยากดูให้ไปดูที่ไหน
เอาไปดูในในตรง YouTube Channel อ่าดูมันดีทีวีนะครับผม
อ่าวันนี้แฟนๆมาเยอะนะให้ขอบคุณแฟนๆนิดนึงละกัน
ครับ
อ๋อ
ก็ สำหรับวันนี้พวกเราดูมันดีทุกคนไม่ใช่มีแค่เรามีพี่แม็กพี่นัทด้วยพี่ป๊อปปี้ด้วยก็พวกเราก็ขอขอบคุณแทนพี่ๆเขาครับว่า
ใช่ครับมีป๊อปปี้ด้วย
ขอบคุณมากๆที่วันนี้มาหาพวกเราแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยนะครับก็ขอบคุณที่มารอกันตั้งแต่ เช้า
ครับผม
ครับผมก็ ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนในวันนี้ครับผม
ครับไว้เจอกันใหม่นะครับ
ครับโอ้เอาเอาผมขอพูดได้ไหม
จริงครับ มาคุณคุณจะพูดพูดเลย
โอเคครับก็ จะบอกว่าแบบขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบส่งแรง support และส่งแรงกำลังใจมาให้พวกผมนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้สำเร็จมากๆเลยเพราะว่าตอนแรกตอนแรกอะครับที่แบบขึ้นคอนเสิร์ตไปอย่างเงี้ยใช่ไหมเก่งมากเลยแล้วแบบเออผมก็ได้คุยกับพี่ๆแฟนคลับรู้สึกว่าแบบเออพี่ๆแฟนคลับเขาให้กำลังใจผมให้ผมแบบมั่นใจในการร้องแล้วก็แบบมั่นใจในการโชว์ทำโชว์มากๆเลย
อ่า ตื่นเต้นไหม อ่า
ก็รู้สึกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็แบบทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นครับ
จริง
หลังจากนี้ผมก็จะสู้ๆต่อไปครับ
ครับ
โอเค ใช่ไหม
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครัับ
บ
ถ่ายรูปถ่ายรูปไวๆหน่อยนะ กล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ค่ะ ขอมือถือกล้องนี้หน่อยครับ มือถือหน่อยครับ ต่อกล้องนี้นะคะเด็กๆหนึ่งสองสามโอเค ทุกคนขอกล้องนี้นะคะ ขอต่อกล้องนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ อะไรแต่ขอกล้องนี้นะ